อ่าจากหน้าไพ่ที่ได้นะคะมีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะไม่มีธาตุน้ำนะคะแล้วก็เป็นลมเมถุนตุลกุมเลยนะแล้วก็ ไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ก็ขาดธาตุน้ำอย่างเดียวนะแล้วก็เด่นๆมี Wheel of Fortune คือวัน พฤหัสนะ ราศีเด่นๆนะมีเป็น Hermit ราศีกันย์ อย่างเดียวนะก็ ไม่มีธาตุน้ำแล้วก็เด่นพฤหัส กับราศีกันย์นะ King of Swords นะตอนนี้เขาน่าจะ อืม มีความเรียกว่าหึงหวงหงุดหงิดนะแล้วก็นี้เป็นไพ่คนใจร้อนปากเสียมุทะลุนะเป็นไพ่พ่อม่ายได้นะ King of Swords นะเขาน่าจะคิดที่จะทำอะไรบางอย่างนะแต่ว่า เป็นคนที่มีอีโก้ด้วยนะถ้า King of Swords แล้วมาขยายด้วยเจ็ดดาบนะตรงนี้เขาน่าจะกำลังปกปิดซ่อนเร้นโกหกบางอย่างกับคุณอยู่นะมีการสับขาหลอกนะ เจ็ดดาบนะไม่รู้แอบซ่อนอะไรไว้นะแต่ว่า ใจเนี่ยเหลือ Page Pentacle นะคะก็ยัง ยังเรียกว่ายังมีความจริงใจอยู่นะแต่น้อยมากเลยนะ Page Pentacle นะแต่ไอความ ที่เป็นอีโก้จัดนะเป็นถึงตัว King เลยนะก็เรียกว่าเขามีการซ่อนบางอย่างอยู่นะเจ็ดเหรียญที่ที่จะไปต่อนะถ้าการงานการเงินก็คือยังยังดูผลอยู่นะนี่พวกเทรดหุ้นบิตคอยน์เทรดทองอะไรก็ได้นะเจ็ดเหรียญนี่คือนานนะเป็นปีหรือเจ็ดเดือนขึ้นไปนะคะ เอ่อ Hermit นะตอนนี้ก็คือกำลังทบทวนอยู่นะเงียบนะคะ เงียบหรือคุณอาจจะเงียบกับเขาก็ได้นะถ้าไม่ใช่เขาเงียบใส่คุณก็น่าจะคุณ เงียบใส่เขานะเพราะว่าเขาเริ่มหงุดหงิดหัวเสียกับฟัดกับเฟียดแล้วนะ King of Swords ขึ้นมานี่คือเป็นไพ่ดาบนะก็คือค่อนข้างที่จะ เอ่อหงุดหงิดและอารมณ์ขุ่นมัวนะหึงนะอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่มีบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกคุณนะปกปิดอยู่นะเจ็ดเหรียญ ยังคิดไปต่อขยายด้วย Hermit เงียบอยู่นะฝ่ายที่คิดว่าจะไปต่อดีไหมนี่คือยังเงียบอยู่นะเงียบเพื่อทบทวนนะแต่คิดอยู่นะแล้วก็มาลงท้ายด้วย King of Wands นะ King of Wands นี่ไม่รู้เป็นเขาหรือคุณนะ King of Wands จะเป็นไพ่ของคนที่เรียกว่าก็คือทำงานประมาณหนึ่งนะเป็น แนวคนเจ้าชู้นะแต่ว่า King of Wands นี่คือเป็นพวก ชอบหยอดหว่านเสน่ห์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าไม่ได้คิดจริงจังไม่ได้มีสถานะอะไรให้นะคะ Wheel of Fortune เรียกว่าเป็นเรื่องของกงล้อโชคชะตานะหรือเป็นเรื่องของเวรกรรมนะเพราะมันมาขยายด้วย Judgment แล้วมาเจอแปดดาบอีกนะ Judgment นี่คือเหมือนกับว่าตัดสิน หรือว่าจะมีการจบหรือว่ามีการ เอ่อที่จะตัดสินบางสิ่งบางอย่างนะคือ Wheel of Fortune เนี่ยถ้ามาจะมีอะไรดีขึ้นนะแต่มันมาขยายด้วย Judgment กับแปดดาบนะแปลว่าเดี๋ยว คุณน่าจะตัดสินใจเลย คิดอะไรได้นะตอนนี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังเป็นแปดดาบอยู่นะคือกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะอึดอัดอยู่นะยังหาทางออกไม่ได้นะหรือโดนบล็อกปิดกั้นนะ judgment ก็คือคิดที่จะตัดสินใจที่จะจบ เผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้นก็ได้นะแต่ตรงนี้บอกคิดอยู่นะว่าจะไปต่อดีไหมแต่ไปต่อเนี่ยไปแบบไม่มีสถานะนะไปแบบคนเจ้าชู้นะยังยังยังหวานหวานอยู่นะแต่ช่วงนี้เงียบกันอยู่นะเพราะว่า Hermit นะหนึ่งไม้มาขยายด้วยสิบเหรียญกับ Knight of Wands นะ ถ้าหนึ่งไม้เนี่ยเรียกว่าเขาก็ยังมีความปรารถนา มีความหลงใหลมี passion กับคุณอยู่นะสิบเหรียญยังมีความ ผูกพันมั่นคงอยู่นะถ้าสิบเหรียญคือเป็นไพ่ครอบครัวนะถ้าไม่ใช่ว่าแต่งงานแล้วนะก็คือเขา เออรู้สึก ผูกพันนะหรือรู้สึกเหมือนกับว่าไว้วางใจมั่นคงนะอาจจะรู้จักกันมานานเกินสิบปีนะถ้าสิบเหรียญนะมีความเรียกว่าค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็ผูกพันกันพอสมควรนะรู้จักกันนานนะถ้าสิบเหรียญนะเหรียญนี่ไม่ได้ ไม่ได้ไวนะเป็นอะไรที่นานนะแล้วก็ฝังรากลึกนะเนี่ยมีความเป็นครอบครัวกันอยู่นะ แล้วก็ลึกๆคือบอง ตรงนี้มันโผล่ขึ้นมานะอย่าง Knight of Wands นี้ก็เรียกว่าเราน่าจะ เอ่อยังคงมี passion แล้วก็ดีใจอยากให้คุณกลับเข้ามาหาอยู่นะ ดูจากไพ่ของเป็นสีแดง red เนี่ยมันออกแนวแบบ passion มากนะแต่ว่าตอนนี้นะเหมือนคุณ เงียบหรือตัดจบหรือพิจารณาคิดบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ก็เป็นเรื่องของ โชคชะตานะหรือเรียกว่าเป็นเวรกรรมนะเป็นคู่วิบากกรรมก็ได้เขาพัดให้มาเจอกันนะต้องมา เจอกันเพื่อเสพกรรมใช้กรรมก่อนนะพอจบแล้วก็ค่อยว่ากันว่าจะไปต่อหรือยังไงแต่ว่าเขามีสิ่งที่เขาแอบไว้ปกปิดซ่อนเร้นไม่บอกคุณนะเจ็ดดาบนะคะ ก็ถ้า มาดู ขยายนะ อืม ขยายออกมามีสี่เหรียญมีความ หวง หวงแหนกอดเก็บ หวงหรือว่ายังนึกถึงใครบางคนอยู่นะสี่เหรียญนะสิบดาบเป็นคนที่เขาเคยจบหรือจากมาแล้วก็ได้นะไม่รู้เป็นคนเก่าของเขาหรือเปล่านะ อืมสิบดาบนี่คือเหมือนจบเหมือนไพ่เดย์นะสิบดาบนี่คือขั้นสุดนะโคม่าเลยนะ เขาน่าจะแอบ อยู่นะหรือหงุดหงิดหรือว่าไออีกอันนึงเนี่ยที่เขารู้สึก เออหัวเสียอยู่นะเพราะว่า King of Swords นะแล้วมีห้าดาบด้วยนะห้าดาบนี่ก็คือ มีความยอมแพ้หงุดหงิดไปแล้วนะอาจจะอยากยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้นะทั้งสิบดาบทั้งห้าดาบนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ยังคิดอยู่นะว่าไปต่อแล้วจะ work ไหมนะเหมือนยังมี passion ยังดึงดูดกันนะด้วย พลังงานไพ่กับ Wheel of Fortune นะแต่ว่าไอ้สิ่งที่เป็นณปัจจุบันนะมัน มันยากเหลือเกินนะ ทั้งสิบดาบทั้งห้าดาบนะ Queen Wand มาอีกนะ เป็นไพ่คู่นะสองคนนี้นะ Queen Wand น่าจะเป็นผู้หญิงอีกคนนึงนะที่เขารู้จักกันจากการเออดีลงานนะ ซึ่งน่าจะเป็นตัวปัญหาเป็น เป็นพวกไม่มีสถานะนะหรือ มันไม่ได้ขึ้นว่าถึงกับว่าเป็นมือที่สามแล้วไม่มี Devil ด้วยแต่น่าจะมีปัญหาเพราะคนนี้อยู่นะคะ ก็เรียกว่ารวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ